สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับวิธีการเปิดการใช้งานเปิดปิดการทับซ้อนแอปนะครับผมทับซ้อนแอปในที่นี้ก็คือการทำงานของแอปนะครับทั้งเบื้องหน้าและพื้นหลังอันนี้คือในความเข้าใจของผมนะคือที่น้องๆหลายๆคนว่าเป็นการทับซ้อนเนี่ยผมคงเข้าใจถูกใช่ไหมครับก็คือการทำงานแอปสองแอปนั่นแหละทับซ้อนกันนะครับซึ่งที่เราจะสามารถทำได้ก็คือจะก็จะมี Google Chrome YouTube Facebook ไลน์ และ Messenger ที่สามารถทับซ้อนได้วิธีเปิดการใช้งานก็ง่ายๆนะครับผมแค่กดค้างที่ Facebook นะครับผมแล้วไปที่ข้อมูลแอปก็คือมันจะเชื่อมโยงกันทั้งหมดเลยนะครับการทำงานพื้นหลังการทำงานพื้นหน้านะหรือว่าภาพซ้อนภาพนะครับผมมันจะเกี่ยวโยงกันทั้งหมดเขาก็จะมีพื้นหน้าพื้นหลังการทำงานพื้นหลังก็คือเราจะตอนที่ในขณะที่เราไม่ได้ใช้งานมันอะเราไม่ได้เปิดใช้งานแอป Facebook หรอกครับแต่ Facebook ยังคงทำงานอยู่ถ้าใครต้องการปิดการทำงานพื้นหลังเขาก็จะไม่สามารถทับซ้อนได้ถ้าเราปิดเจ้าพวกนี้นั่นก็คือปิดปิดการใช้งานข้อมูลมือถือก็ถ้าเราเปิดไปเนี่ยปุ๊บถ้าเราใช้ข้อมูลมือถือนะครับผม Facebook จะไม่สามารถเล่นได้จะเล่นได้เฉพาะ Wi-Fi เท่านั้นเข้าใจนะถ้าใครเปิดอยู่นะครับผมไม่ก็ไม่สามารถทับซ้อนได้หรือว่าใครอยากจะปิดการทับซ้อนก็มาปิดที่ตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับผมแล้วก็ใช้ข้อมูลในเบื้องหลังถ้าเราไม่เปิดใช้ข้อมูลเบื้องหลังก็ไม่สามารถทับซ้อนได้อีกโอเคนะพอเข้าใจนะครับผมแล้วก็จะมีการใช้แบตเตอรี่อีกการใช้แบตเตอรี่ก็ให้ทุกคนมาเปิดแล้วก็การแสดงผลอยู่บนแอปอื่นนะครับผมการแสดงผลอยู่บนแอปอื่นขณะที่มันจะเชื่อมโยงกันทั้งหมดนะครับแสดงผลอยู่บนแอปอื่นกับเปิด พี ไอ พี พี ไอ พี นี่คือภาพซ้อนภาพนั่นแหละ พี ไอ พี นี่นะครับคือทับซ้อนน่ะการแสดงผลอยู่บนแอปอื่นเนี่ยให้เปิดแต่ถ้าใครไม่อยากให้ทับซ้อนปิดแค่นั้นครับแล้วก็โหมด พี ไอ พี ก็คือภาพซ้อนภาพก็คือการทับซ้อนนั่นแหละครับถ้าใครปิดนะครับก็ไม่สามารถทับซ้อนได้นะให้เปิดทับซ้อนวิธีการทับซ้อนคือคือทำยังไงผมจะทำให้ดูหวังว่าความหมายคือความหมายเดียวกันนะครับผมสมมติว่าผมจะดูหนังนี่นะเห็นไหมครับนี่อันนี้ใช่ไหมคือการทับซ้อนอ่าผมเข้าไลน์คือถูกต้องแล้วใช่ไหมครับการทับซ้อน เนี่ยครับคือการทับซ้อนก็ถ้าใครอยากจะเปิดการทับซ้อนนะครับอย่างเช่นเล่นเกมด้วยนะเล่น Messenger ไปด้วยก็สามารถมาเปิดมาตั้งค่าได้ที่ Messenger เหมือนกันครับผมกดค้างที่ Messenger แล้วไปที่ข้อมูลแอปทำเหมือนเดียวกันกับ Facebook เลยแต่ถ้าใครอยากจะปิดก็ปิดเหมือนที่ผมทำเหมือนกับ Facebook เมื่อกี้นะครับผมก็คือแค่ปิดตรงนี้นี่ถ้าใครอยากจะปิดนะครับภาพซ้อนภาพก็ปิดแค่นี้แหละครับแต่ถ้าใครอยากจะเปิดก็มาเปิดนี่แหละครับการทับซ้อน ง่ายๆ ไลน์ก็เหมือนกันนะครับผมแล้วก็ YouTube YouTube ก็สามารถทับซ้อนได้นะครับยังไงทุกคนก็ลองไปปรับใช้ดูนะครับวิธีการปิดหรือเปิดการทับซ้อนนะครับผมของแอปพลิเคชันซึ่งถ้าใครกดค้างแบบนี้ไม่ได้ก็ไปที่การตั้งค่านะครับแล้วไปที่การจัดการแอปไปที่รายการแอปแล้วหาดูได้เลยครับนี่ Facebook อ่าก็เข้ามาตรงนี้นะครับผมซึ่งก็ทำได้ง่ายๆนะครับเราสามารถเอาทับซ้อนได้หมดนะครับผมถ้าโทรศัพท์เราไหวนะวงเล็บก่อนการทับซ้อนเนี่ยมันมีข้อดีและข้อเสียอยู่อยู่คนละแบบข้อดีก็คือเราสามารถทำอะไรพร้อมๆกันได้ข้อเสียก็คือมันจะทำให้โทรศัพท์เราช้า ถ้าเล่นเกมเนี่ยมันจะกระตุกนิดหนึ่งนะครับผมถ้าโทรศัพท์เราแบบสเปคไม่โอเคสเปคไม่ค่อยแรงอ่ะการทับซ้อนเนี่ยจะค่อนข้างที่จะลำบากโทรศัพท์ใครที่เอาตรงๆนะ Realme แบบ Snapdragon เจ็ดขึ้นอ่ะเจ็ดหนึ่งสองไปถึงแปด แปดกว่าน่ะคือทับซ้อนได้สบายเลยนะครับผมขอแนะนำไว้แค่นี้แหละครับถ้าใครเป็นสเปคต่ำๆเนี่ยผมขอไม่แนะนำให้ทับซ้อนในขณะที่เราเล่นเกมนะคือไม่ไหวครับไม่ไหวมันจะกระตุกเครื่องโทรศัพท์เราก็จะร้อนไปด้วยก็ใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับผมก็ขอฝากกด subscribe กดไลค์ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปแบบนี้ต่อๆไปด้วยนะครับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me, I have only a path, I'm